เบิ่งผลงานหน่อยครับ นี่นะครับ ผลงานสำหรับหมายนี่นะครับ กาส่วนไหลเป็นปลาตะกรับนะครับล้วนๆไม่โตแล้วครับใส่งามๆครับผม
มา
เนี่ยครับ โอ้
เดี๋ยวมันกินเลือกเถอะวะ
ตัวงาม ครับผมกับสวัสดีนานามิรักนักตกปลาทุกท่านเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้ก็อยู่ผมอันไทบ้าน FISHING อีกคือเก่านะครับผม มื้อนี้ก็พามา หมายธรรมชาติครับผมเป็นบ่อนะครับ บ่อธรรมชาตินะครับ บ่อบ่มีเจ้าของนะครับบ่อนี่เป็นบ่อสาธารณะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้มาผู้เดียวครับผมมากับเซียนสดครับ คือบ่ครับมื้อนี้ไม้นี่คือบ่
คือเขาดี
ก่อนจะเปิดคลิปนะครับก็ จะสร้างในลงน้ำแล้วนะครับ มานว่ามานครับไอ้มาเมื่อเช้านี่ได้ปลาคอบืนตัวหนึ่งครับผม มานแต่เช้าครับผม ครับผมเพื่อว่าให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปการตกปลาเลยครับว่ามื้อนี้เขาสิมีผลงานหลายปานใดครับ เซียนสด ได้แต้มแล้วตอนนี้ แต้มหนึ่งนะครับ ไม่มาเต็มรูปแบบครับมื้อนี้ เสือคู่ครับเสือคู่ <laughs> ครับผม นี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นติดตามรับชมน้ำกันครับผม
ยังเบิดเติม โอ้
ไปครับผม
อันนั้นสินี่เขาอยู่ เป็น
อยู่แล้วไอ้สดอยู่แล้ว
อันเดียวข้างนึง
เอาวัด
โอ
นั่น้ โอ้เจ้าก็สีแห้งอุบาท
งามจ่อยนะเมื่อกี้
สีแห้งโพดเบ็ดเจ้ามันไง
ทำกันนี่ ฮะ สวยด้วย
ปลากินเนื้อปลาบ่ได้ครับ
ฮะ
ปลากินกาวปลาบ่ได้ครับพี่น้องเสี้ยนสด เนี่ยมันเสียซื้อเสี้ยนไหม ตั้งใจขนาดว่าหน้าตา ไปรุ่นต่อครับผม
หมุนบ่ได้
วัดตัว วัดเลย โอ้ยหลุดอีกแล้ว
เฮ้ยสวยเลย
ตะขอเนี่ย
จังหวัดควายกับว่าอยู่กันแห้งกับ เปิด ไป
ตัวเขาพอไม้ไงพี่แกสิ
ก็อยู่แล้วยางอ่อมสา
ถ้าตีประคอนะ งูไล่ไม่อีก ไป ไหลไหลไหล ไหลให้สุดดีลูก ถอนหนึ่งพี่ เนี่ย
ว่า
ตัวปลาครับพี่น้อง
เอ้าหน้าเมื่อกี้ก่อน
เห็นอยู่โตมันน่ะ
โอ้เสียงผลจวดเขาตอนนั้นปุ๊บจวดออกเลย นี่ว่าเอาบ่เกี่ยวบ่นี่ถาม
บอ นั่นแหละพ่อจะถามปุ๊บมันไปเลย เอ้าล่ำไอ้ที่ลากเข้าปลาแล้ว เรียบร้อยครับอุ้ยอุ้ยไงไงใจเย็นเย็น เย็นไงอยู่ไงอยู่ เอา
เอา เราไปคิดงานใหม่นี่นะ คิดหาย
อุ้ย อยู่ครับอยู่
อยู่ใส่สวย เอานี่ครับพี่น้อง
ไม่อีกแล้วครับ
เรื่องเรานี่
ใส่งามๆครับผม กินแต่กรอบ ไม่
เมื่อถามมาเกี่ยวนะเอาบ่เมื่อจริงเขา
เอ้ยเอามันมาท่านดอก
อุ้ยบักอัน ไอ้เจ้าขวาดีด้วยครับ
เอา พี่มา
ที่สัตว์ชิมหน้าไปใช่ละ
กินเลย
มาบ่มาแบบเงียบครับเงียบหากินเป็นหลองเรื่องหลองหนูนะมันกินน้ำมันมา เรื่องหนูหนียามมาขึ้น ไม่เจอตัวพอดีเนาะไม่เจอคนพอดีเลยยึดปึ๊บเลย รวยนะฮะ
โอ้กินเลยแท้อาจารย์
เปลี่ยนหมู่
ไป
เอาเย็บไปใส่ไปแล้ว ไปแล้ววัด โอ้ เอา
โอ้มีใส่ครับตัวนี้ มีใส่ครับ
สวยนะครับสวยอยู่
เลือดชอบ
เนี่ยมันกินเลย
กินไหมสด
ทุกหลอด
โอ้ คมแท้ เนาะปลากิน ทุนตั้งขึ้นบ้างไง ปลากินเสย
ฟังอยู่ฟังอยู่
อยู่เป็นตัวเลย
อันนี้
เอาวัดไหม เฮ้ยไงด้วยไงด้วย
นั่นว่าแล้วปลากินขอบฝั่ง นี่
โซ่เนี่ยโซ่กล่อง
ปลากินขอบฝั่งครับ เวียนไว้นี่ไงแปะตรงนี้นี่กินเฉยเลย ลึกด้วยที่ขวาค่อยปวด
โอ้คืนจะโดนแล้วเนาะ
นี่จังเลยล่ะ
ปวดตัว มีทางไหนกันมาปวด
เอานี่ดึงเอาติ
ดึงตรงออกมาเลย ขาดครับ
ขาดจ่อย
เบ็ดหัก
หัก
ตัวใดล่ะ เห็นเบ็ดบอก
คือว่า
ก่อย ข่อยบ่แกงพักเจ้าจ่อยเจ้าแกง
มันนี่มันกินของความเว้ยน้ำมันก็เท่แล้วไปแล้วโอ้ยไปแล้ว เฮ้ย แล้วไปเตียงเขาว่ามีสวนเป็น หัวไผ่ เตียงหัวมัน ไผ่มันอยู่ในสิ่งนี้ รับเป็นงาน ยางพาราอยู่ตั้ง นี่อยู่ยางพารา
ไหลงามงามอ่ะ ค่อยไหล ไม่โตครับพี่น้อง จับหน่อยครับ ไม่โตแล้วครับใส่งามๆครับผม
มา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 
เนี่ยครับ โอ้
เดี๋ยวมันกินเล็กเถอะวะ
ตัวงาม บอกแล้วอย่าให้มันหลากโดน ปลาตะกับอ่ะ
มันกินข้าวเสียได้
สำหรับเหยื่อมือนี้นะครับที่ใส่นะครับนานาก็เข้ากับที่ใส่นี่ครับ เป็นเหยื่อมักขนมปังนะครับออยแล้วก็ ใส่เหยื่อใส่เดือนตกนะครับ ก็ถือว่าผลประกอบการโอเคนะครับ
เฮ้ย
นะครับ มื้อนี้ยังได้เฮากับบ่แห้วล่ะครับมื้อนี้ ส่งหมานแต่เช้าล่ะครับย่างมาซื้อกับพ่อปลาคอครับผม ปลาคอเพิ่นบืน
เบิ่งครับปลาคอ
ได้การอยู่ครับมื้อนี้ นะครับเดี๋ยวเฮารับชมไปเรื่อยๆครับผมนั่นนะ ภาพไม้นะครับก็เป็นบอ จังซี่ครับ ภูมิใจไหมครับกับไม้นี่
ก็โอเคครับ ที่ว่านั่นอยู่ ผมหัดไม้นะครับเสี้ยนหัดไม้
หัดไม้นะครับแต่ให้เป็นเสี้ยนนะครับ
ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
เสี้ยนสดครับกระตุกกระมาเนี่ยจมแล้วไอ้
มันก็จมป่ะ
เบิ่งครับผมเบิ่งครับ นี่ครับ คนว่ามีมารยาทครับนี่หมูตกปลาอยู่ยังไงมาตัดกกใหม่ในน้ำ เบิ่งครับ เบิดบัดนี้ ปลาใสสิมากินเบ็ดกูบัดนี้ ฮะ
ปลาไม่ได้กินกินวะนะครับ
โอ้ คิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ครับ
ผมไม่รู้ ครับ ไม่รู้
บังห้านี่
เป็นไหน
ตาย
โอ้แต่เป็นโดด
มึงจงไปกินตายยังงาเดียวเอา
ปล่อยไว้ให้มันโต
โอ้ผากมึงเอ้ย
พี่ให้พี่ดูด้วย
ครับทีมงานมาเพิ่มเติมครับเซียนตีครับ เห็นว่ามันเป็นคนปลาครับ มึงคือบตัดผมเนี่ยเว้ย
เส้นตีนี่ใครบอก
เซียนตีหีหอยแอลนะครับ หอยแอลมานำมาสอนถ่ายมานำอยู่มัน
ของไม่ให้ดิของเหยื่อ
นี่ออกลูกแข็งแรงไงสร้างการ
วางการ
ขอบอท่อบอ เราไปเบิ่งการตกปลาดีกว่าอย่าไปเบิ่งมัน สถานการณ์ตอนนี้นะครับฝนตกนะครับผม
นั่นนะครับล่มบ่โอ้ยหาเอานอนนอนนอน
อ๋อ เมียนมันนะแม่
เดี๋ยวให้มันลากไปง่ายหนึ่ง
จอบแต่มันหลากมันติดแล้วหรือเปล่านั่นเอาเมียน
เดี๋ยว
หนามันหลากเข้าป้าใหญ่แล้วซีด นั่นละแค่นั้นก็แล้ว โซ่ผลงานนะครับ
โอ้
โอ้ยตัว2 โลหาครับตัวนี้ น้อยกว่าไอ้เสาขนมครับ
มี มุมลึก
มุมลึกเลยว่ะตัวนี้
โอ้ตาย
มีเขาเลิกขนาด
ได้แล้วว่ะ
กินไปหน่อย
ฝนกับตัวครับปลาก็กินครับตอนนี้ ไปลุ้นกันต่อครับ เอาไปใส่ล่ะ เอาอุ้ยเลือด พรืดโหลดไหม ไปลุ้นต่อครับผม ครับผมนานาครับสำหรับตอนนี้ก็ ไม้นี่ก็เงียบไปแล้วนะครับผม ส่วนมากจะมีแต่ปลาหน่อยนะครับมากวน กะว่าสิย้ายไปอีกไม้หนึ่งนะครับเวลายังเหลืออยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนี่แหละครับ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งผลงานสำหรับไม้นี่นะครับไปเบิ่งผลงานกันครับ เบิ่งผลงานนะครับ นี่นะครับผลงานสำหรับไม้นี่นะครับ กาดส่วนไหลเป็นปลาตะกับนะครับล้วนๆได้อยู่ดอกครับประมาณบาง2 โลครับผม เส้นสดได้อีกตัวครับมันนี่
5-6 ตัวนี่แหละ โอ้
ตอนนี้เส้นตีกะสิผ้าง่ายไปอีกไม้หนึ่งนะครับ แป้งไหนหมอเป็นตะคืออยู่ปะ
ไซบิ๊ก
ไซบิ๊กมาสัน ปลายังครับ
หมอกับ ไซโล
โอ้ยปลาตะกับไซโลครับเคยพอว่าพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ถ้าเบิ่งนะครับ
มันยอดมาก
ครับผมเดี๋ยวตอนนี้เขาใหญ่ไม้ครับเดี๋ยวไปเจอกันไม้หนาครับผม มันเงียบแล้วครับอยู่หมองนี้ ไปครับเดี๋ยวขอตัวเก็บอุปกรณ์เก็บเบ็ดก่อนครับ ครับผมนี่ครับไม้ใหม่ครับ มีคุณครับคุณยายนั่งซิดทางคุณนะครับ
มีหน่อยสุดแล้วก็บันติดอันนี้แหละ
คุณครับ
ก่อน
ทางคุณก็มีครับผม
มันจะน้อยเด็กจะปนิน
นี่นะครับ ปลานิ่นก็มีบ่แม่
นี่แหละเนาะ
บ่ตัวใหญ่บ่ครับ
โอ้เขา แต่ก่อนที่เขาเอาปลานิ่นมาลงทุน
บ่
ปลานิ่นปลาไอ้สวาย ปลาสวายแล้วก็ปลาอีโชซบ
อ๋อ
แต่ก่อนที่เขามีเขียงมาปลูกไว้หันตัว
อืม
เที่ยวนี้พวกมันได้ปลาสวายได้ปลาอีโชบเขาก็ลงเฟซแบบที่เขาก็ห่วง
อ๋อ
มาเที่ยวนี้ห่วงไปห่วงมาก็ห่วงบ่อยู่ตัว
<laughs>
มาเที่ยวนี้ อยู่บ่ได้ก็เลยขาย
อืม
มาเที่ยวนี้ไอ้เขาก็ให้ตะวันนี่ดูแล
นี่นะครับสภาพไม้สอง เป็นไงคือบ่
เงียบปิด
<laughs> เงียบปิดเป็นบ่ ไม่ ลงไปคักแต่กัน เรียบร้อยครับผม โอ้ทางนั้นปลาตองนะครับผมเนี่ย โอ้ เรียบร้อยแล้วครับปลาตองครับน่องได้แล้วครับทางนั้น
ไม่ใช่ทุนบ่
เอามาใส่อีข้องนี่
เอาบุกติ
ก่อนมึงจักมองตะก้อ
นะครับเดี๋ยวเราไปรุ่นกันครับได้ตัวหรือเปล่ามันนี่
เดี๋ยวนี้เขาปล่อย
ครับผมนั่นน่ะสำหรับไม้นี่ก็ บ่คือหรอกครับเงียบ ทีมงาน เงียบครับไม้นี่ สาลายหางกระหลอกมันหลายนะครับผม โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สิได้พ่อไว้ซ้ำนี้นะครับผม เสี้ยนสดวางไหนเสี้ยนสด ครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ